จากนักร้องบอยแบนด์ดังสู่เจ้าของธุรกิจพันล้านที่ใครๆก็จับตามองนะคะ แล้วก็พลิกผันมาไลฟ์ขายของวันละ 16 ชั่วโมงเลย
ครับ เพื่อเป้าหมายคือใช้หนี้800 ล้านครับ
โห 800 ล้าน นี่คือเส้นทางชีวิตที่เรียกว่าสุดขั้วของคุณเชนธนา อดีตสมาชิก Nice to Meet You วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะ คือมันสะท้อนการเดินทางที่ครบทุกรสชาติจริง
ค่ะ จากไอดอลวัยรุ่น
ๆ ครับ แล้วก็มาสร้างแบรนด์อามาโดจนเป็นอาณาจักรอาหารเสริมที่แบบแข็งแกร่งมาก ยอดขายระดับพันล้านเลยนะ
ใช่ค่ะ มีตึกออฟฟิศใหญ่โต พนักงานเยอะแยะ
เป็นภาพจำของนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่แบบว่าสำเร็จเร็วมากในช่วงนั้นเลยครับ
จริงค่ะ ภาพตอนนั้นคือรุ่งโรจน์สุดๆ จริง ๆ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญคะที่ทำให้กราฟชีวิตมันเหมือนหักหัวลงขนาดนี้ จากเจ้าสัวพันล้านกลายเป็นหนี้800 ล้านได้ยังไงคะ
จุดพลิกผันสำคัญเลยคือตอนที่เขาตัดสินใจก้าวเข้าสู่ธุรกิจสื่อครับ
ธุรกิจสื่อ
ใช่ครับ เป็นการลงทุนครั้งใหญ่เลย ทั้งในธุรกิจทีวีดิจิตอลที่ได้สัมปทานมาหลายช่อง แล้วก็พวกสื่อป้ายโฆษณาต่างๆ ด้วย
อ๋อ เหมือนการขยายอาณาจักรไปอีกขั้นนะคะ
ครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นการก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมที่แบบว่าแตกต่างจากธุรกิจเดิมมากๆเลย ทั้งโมเดลธุรกิจ ความซับซ้อนอะไรพวกนี้ครับ
การขยายไปทำสื่อ ซึ่งตอนแรกๆก็น่าจะดูเหมือนการต่อยอดความสำเร็จนะคะ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นล่ะคะ
ปัญหาหลักๆ เลยนะ ผมว่าคือจังหวะเวลา แล้วก็สภาวะแวดล้อมตอนนั้นมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับ
จังหวะเวลา
ครับ คือการลงทุนในสื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่พฤติกรรมผู้บริโภคกำลังเปลี่ยนพอดีเลย คนดูทีวีน้อยลงเยอะ
หันไปดูออนไลน์กันมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วพอเจอวิกฤตโควิด -19 เข้าไปอีก ก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์เข้าไปใหญ่เลยครับ
อ๋อ หมายความว่ารายได้จากสื่อที่คาดหวังไว้แต่แรกมันก็ไม่เป็นไปตามเป้า
ถูกต้องครับ ธุรกิจสื่อเนี่ยมีต้นทุนคงที่ที่สูงมากนะ ทั้งค่าใบอนุญาต ค่าสัมปทาน ค่าผลิตคอนเทนต์ต่าง
ค่ะ ค่าดำเนินงานอีก
ๆ ทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องอย่างรุนแรงเลยครับ หนี้สินก็เริ่มพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ จากหลัก 10 ล้าน
กลายเป็นร้อยล้าน
ครับ แล้วก็แตะ 800 ล้านบาทในที่สุด เป็นตัวเลขที่แบบว่าน่าตกใจมากครับ
800 ล้าน ฟังแล้วหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะคะ และในสถานการณ์แบบนั้นเขาหาทางออกยังไงคะ ถึงมาเป็นการไลฟ์สดวันละ 16 ชั่วโมงแบบนี้
คือเขาก็ต้องกลับมาตั้งหลักใหม่เลยครับ โดยใช้เครื่องมือที่อาจจะทรงพลังที่สุดที่เขามีตอนนั้น
คืออะไรคะ
ก็คือตัวเองนั่นแหละครับ แล้วก็ฐานแฟนคลับเดิม บวกกับทักษะการขายที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็หันมาไลฟ์สดขายสินค้า Amado ด้วยตัวเองเลย เรียกว่าทำแทบทุกอย่างจริง ๆ นะ ทั้งขายทั้ง entertain
เห็นว่ามีแต่งหญิงเล่นมุกด้วย
ใช่ครับ เพื่อดึงดูดคนดูแล้วก็สร้างยอดขายให้ได้มากที่สุด เพราะตอนนั้นคือไม่มีกระแสเงินสดพอจะไปจ้างทีมงานใหญ่ ๆ หรือทำการตลาดแบบเดิมๆได้แล้วครับ
มันคือการกลับมาสู้แบบหลังชนฝาจริงๆไหมคะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องเล่าที่สะท้อนความยากลำบากช่วงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเรื่องที่เขาเคยเล่าเองเลยว่าลำบากถึงขั้นที่ว่าไม่มีเงินสดพอจะจ่ายค่าแก๊สหุงต้ม
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อจะทอดไข่ให้ลูกกิน ซึ่งมันสะท้อนภาวะวิกฤตการเงินส่วนตัวที่หนักหนามากๆ
อืม
ถึงแม้รายได้จากการไลฟ์ช่วงแรก ๆ อาจจะแค่หลักพันต่อวัน เทียบไม่ได้เลยกับหนี้ก้อนโตนั้น
ค่ะ
แต่เขาก็เลือกที่จะสู้ต่อนะครับ ไม่หนีปัญหา
จากเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยค่ะ เราพอจะกลั่นกรองบทเรียนสำคัญอะไรออกมาได้บ้างคะสำหรับคนที่อาจจะกำลังสร้างธุรกิจ หรืออาจจะกำลังเจอความท้าทายอยู่
บทเรียนแรกที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ คือความสำเร็จในธุรกิจหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้การันตีความสำเร็จในอีกธุรกิจเสมอไปนะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าธุรกิจใหม่นั้นมันแตกต่างและซับซ้อนกว่าเดิมมาก อย่างกรณีอาหารเสริมกับธุรกิจสื่อเนี่ย มันคนละเรื่องเลย
ค่ะ การประเมินความเสี่ยง การเข้าใจอุตสาหกรรมใหม่สำคัญมากจริงๆ
ใช่ครับสำคัญอย่างยิ่งเลย
นั่นหมายความว่าแค่มีเงินทุนหรือความมั่นใจอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ
ถูกต้องครับ อันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ 2 คือการขยายธุรกิจที่มันเร็วเกินไป หรือใหญ่เกินกว่าพื้นฐานที่เราควบคุมได้จริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึงได้ โดยเฉพาะการลงทุนที่ใช้เงินทุนสูง แล้วก็มีภาระผูกพันระยะยาว
อย่างธุรกิจสื่อทีวีที่กำลังถูก disrupt หนัก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องพิจารณาถึงความสามารถในการบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องสำคัญคือสายป่านที่ยาวพอด้วยครับ
และอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของ mindset หรือวิธีคิดนะคะ แม้จะเจอสถานการณ์ที่หนักมาก ๆ ขนาดนี้ แต่เขาก็ยังลุกขึ้นมาสู้ในรูปแบบใหม่ได้
ใช่ครับ อันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ 3 เลย คือความมั่นคงที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีเสมอไปนะ
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ แต่อาจจะอยู่ที่ความสามารถในการปรับตัว ความยืดหยุ่น และสำคัญคือความไม่ยอมแพ้ การที่เขายอมลดอีโก้ตัวเองลง
กลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ไลฟ์สดเอง
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดขององค์กรแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
เป็นการต่อสู้ที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนได้เลยนะคะ แม้ว่าปัญหาของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน แต่การไม่ยอมแพ้แล้วก็หาทางสู้ต่อ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ
ครับ เรื่องนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า นิยามของคำว่าความมั่นคง และก็ความสำเร็จในชีวิตของเราจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
นั่นสิคะ
หากวันหนึ่งสิ่งที่เราสร้างมากับมือ มันเกิดพังทลายลง เราจะวัดคุณค่าหรือความสำเร็จจากอะไรกันแน่ นอกเหนือไปจากเรื่องตัวเงินหรือสถานะทางสังคม ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับ